พยูนฝูงใหญ่ที่ตรังอาจสูญพันธุ์ภายใน สิบหก ปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบพยูนเพียง หนึ่งร้อยสิบ ตัว ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว มีแนวโน้มตายปีละ สิบห้าถึงยี่สิบ ตัว ซึ่งตามปกติพยูนจะตายตามธรรมชาติ เฉลี่ยปีละ สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้น จากการบินสำรวจพยูนในท้องทะเลตรังของศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ต ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา พบว่าช่วง สาม ปีแรก มีจำนวนประชากรของพยูนคงที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบประชากรพยูนเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัว และเมื่อปีที่แล้วสำรวจเจอเพียง หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พยูนหายไป
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้พยูนต้องต้องตายในปัจจุบันก็ มาจาก ประมงผิดกฎหมาย แล้วก็ ในเรื่องของพยูนที่ไปกินอาหารอาจจะมี น้ำเสียอะไรลงมาทำให้พยูนเกิดตายเพราะ ปัจจุบันพบบ่อยๆในการพยูนเสียชีวิต
ตามธรรมชาติของพยูนมีอัตราการสืบพันธุ์ พยูนทั้งตัวผู้และตัวเมียจะโตเต็มวัยพร้อมที่จะผสมพันธุ์ใช้เวลา หกถึงสิบเจ็ด ปี และตั้งท้องนาน สิบสามถึงสิบห้า เดือน คลอดลูกครั้งละ หนึ่ง ตัว หลังจากการคลอดลูกแล้ว พยูนจะพร้อมมีลูกตัวต่อไปต้องใช้เวลา สองถึงเจ็ด ปี ส่วนอีกด้านหนึ่ง พยูนเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ประชากรพยูนลดน้อยลง การใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมาย อย่างอวนลาก อวนรุน ที่ทำให้หญ้าทะเลเสียหาย หรือบางครั้ง พยูนติดเครื่องมือประมงบางชนิด ทำให้ไม่สามารถขึ้นมาหายใจได้ พยูนก็จะตาย การขนส่งสินค้าทางทะเลที่ลุกคืบเข้ามาส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลหายาก เพราะกรณีศึกษาที่จังหวัดกระบี่พบว่าหากมีการสัญจรทางน้ำมากๆจะกวนตะกอนให้ขุ่นขึ้นมา รวมทั้งยังก่อให้เกิดมลพิษทางเสียงและคราบน้ำมันต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้พยูนอาจสูญพันธุ์
ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารนะครับซึ่งซึ่ง และก็ประเด็นที่สองก็คือเป็นเรื่องของกิจกรรมของมนุษย์นะครับซึ่ง ตัวตัวหญ้าทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารเนี่ย ก็เป็นการเกื้อกูลกันระหว่างพะยูนและก็หญ้าทะเลแต่ว่าการอยู่รอดของแหล่งหญ้าเนี่ยณขณะนี้มันมีกิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาด้วยก็คือกิจกรรมของมนุษย์นะครับก็คืออาจจะมีการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งพวกตะกอนต่างๆซึ่งเมื่อเราเปิดพื้นที่ชายฝั่งเนี่ย เวลาฝนตกก็มีการชะล้างลงสู่ ระบบในนิเวศหญ้าทะเลค่อนข้างรวดเร็วนะครับรวมทั้งพวก น้ำจืดนะครับซึ่งฝนตกน้ำท่วมซึ่งมีการขุด คลองซึ่งเพื่อการ ส่งน้ำที่ไม่ท่วมบนพื้นที่เมืองนะครับ ส่งไปค่อนข้างรวดเร็วฉะนั้นน้ำเหล่านี้จะไป สู่ปากแม่น้ำซึ่งเป็นแหล่งหญ้าทะเลเนี่ย รวดเร็วฉะนั้นความเค็มของน้ำเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วฉะนั้นทั้งพะยูนและหญ้าเนี่ย จะจะได้รับผลกระทบอันนี้นะครับนั่นคือในแง่ของ การพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งนะครับตัวตัวอีกประการหนึ่งก็คือกิจกรรมอื่นๆเช่นกิจกรรมการการประมงณขณะนี้เนื่องจากว่า ทรัพยากรค่อนข้างมีน้อยนะครับ ชาวบ้านก็ มีที่เลือกไม่มากในพื้นที่ทำการประมงนะครับก็ต้องทำการประมงในพื้นที่แหล่งหญ้าทะเลซึ่งเป็นพื้นที่ที่ พะยูนอาศัยอยู่และก็กินหญ้าทะเลอยู่ฉะนั้นมันก็หลีกเลี่ยงค่อนข้างยากนะครับ ก็แบบนี้ถือว่าเป็นความท้าทายของการจัดการนะครับว่าเรา มนุษย์เนี่ยจะปรับตัวให้เข้ากับวิถี ชีวิตของพะยูนได้อย่างไรนะครับ
พยูนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จัดอยู่ในสัตว์ป่าสงวนตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นสัตว์ป่าสงวนชนิดเดียวที่เป็นสัตว์น้ำอาศัยอยู่ในทะเลเขตร้อน สำหรับประเทศไทย ฝูงพยูนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่บริเวณเกาะลิบงและเกาะมุกของจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นบริเวณที่มีหญ้าทะเลขึ้นอย่างหนาแน่น พยูนมีลำตัวเป็นรูปกระสวย ลำตัวมีสีเทาอมชมพู หรือสีน้ำตาลเทา มีขนสั้นๆ ประปรายตลอดลำตัว และมีขนเส้นใหญ่อยู่อย่างหนาแน่น บริเวณปาก มีตา มีหูขนาดเล็กอย่างละคู่ ส่วนของหูเป็นรูเปิดเล็กๆ ไม่มีใบหู มีรูจมูกอยู่ชิดติดกันหนึ่งคู่ รูจมูกมีลิ้นปิดเปิด พยูนหายใจทุก หนึ่งถึงสอง นาที หากในน้ำลึกจะดำน้ำได้ครั้งละ ยี่สิบ นาที มีครีบด้านหน้าหนึ่งคู่ อยู่สองข้างของลำตัว และมีติ่งนมอยู่ด้านหลังของฐานครีบ ภายในครีบประกอบด้วยนิ้ว ห้า นิ้ว ปกติพยูนจะว่ายน้ำไปอย่างช้าๆ พยูนมีกระดูกที่มีโครงสร้างแน่นและหนัก ซึ่งเหมาะกับวิถีชีวิตของพยูนที่อาศัยหากินอยู่ที่พื้น พยูนไม่มีอาวุธป้องกันตัว มีเพียงลำตัวที่ใหญ่ มีหนังหนา ซึ่งอาจป้องกันอันตรายจากการกัด หรือทำร้ายจากสัตว์อื่น เช่นฉลาม เมื่อมีบาดแผลเลือดแข็งตัวได้เร็วมาก ส่วนลูกอ่อนจะอยู่กับแม่ และอาศัยตัวแม่เป็นโล่กำบังที่ดี พยูนมีชื่อเรียกในภาษามาลายูถิ่นว่า ดูหยง อันมีความหมายว่าผู้หญิงแห่งท้องทะเล ในอดีตชาวประมงพื้นบ้านมีความเชื่อว่า พยูนเปรียบเสมือนบรรพบุรุษของพวกเขา ความสัมพันธ์ระหว่างพยูนกับชาวประมงค่อนข้างแนบแน่น สมัยก่อนกระแสการอนุรักษ์พยูนยังไม่กว้างขวาง จึงมีการล่าหรือฆ่าพยูนอยู่เสมอ จากความเชื่อน้ำตาพยูน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า มีอำนาจในการทำให้เพศตรงข้ามลุ่มหลง คล้ายน้ำมันพราย เนื้อนั้นนำมากิน น้ำตาทำยาเสน่ห์ เคี่ยวทำเครื่องรางของขลัง และใช้เป็นยารักษาโรค กระดูกนำไปทำเป็นยาแก้หอบหืด ตามความเชื่อของชาวบ้าน จุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์พยูน เมื่อมีพระราชบัญญัติการประมง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งจัดให้พยูนเป็นสัตว์คุ้มครองที่ห้ามมีไว้ครอบครอง ห้ามจับ ดัก ล่อ หรือฆ่าโดยเด็ดขาด รวมถึงพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งพยูนเป็นสัตว์คุ้มครอง หนึ่งในสิบห้า ชนิด ทั้งนี้การอนุรักษ์พยูนเข้มข้นขึ้น ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อสมาคมหยาดฝนได้รณรงค์ให้ชาวบ้านในชุมชนชายฝั่ง ตระหนักและหวงแหนทรัพยากรในท้องถิ่น โดยใช้พยูนเป็นเครื่องมือในการป้องกันอวนลาก อวนรุน ที่บุกรุกเข้ามาในเขตอนุรักษ์ สามพัน เมตร ทำลายหญ้าทะเล
ปีสามสิบนี่เป็นปีวิกฤตของท้องทะเลไทย คือเมื่อเมื่อมีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือประมง มีเอานำอวนรุนอวนลากเข้ามาจากการการทำประมงเพื่อยังชีพเป็นการทำประมงเพื่อค้าขาย เพื่อส่งออก นี่ก็มีการมีการรีบเร่งเอาทรัพยากร ขึ้นมาแล้วเอาไปขาย พยูน ผมว่าพยูนเป็นตัวเป็นเป็นตัวชี้ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย นี่ส่วนตรงไหนที่มีพยูน ตรงนั้นความอุดมสมบูรณ์ ยังอยู่ นี่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านก็คิดเออ ปีสามสามเป็นต้นมาก็มีการพัฒนาเครื่องมือและก็มีการทำลายล้าง สูงและก็ทำให้รายได้ของชาวบ้านน้อยลง มันก็เริ่มมีผลกระทบแหละ แล้วก็เริ่มมีการอนุรักษ์ตอนนั้นก็สมาคมหยาดฝนเข้ามาก็ บอกชาวบ้านว่าเราต้องอนุรักษ์ทะเลแล้วนะตอนนี้ ชาวบ้านชาวประมงเริ่มเดือดร้อนเพราะมันไม่มี รายได้มันเริ่มไม่พอกับรายจ่าย ปัญหาหนี้หนี้สินมันเริ่มเข้ามาเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันแพงทุกอย่างแพงอุปกรณ์ประมงแพง แล้วก็จับปลาได้น้อย เนื่องจากอะไรเนื่องจาก การทำลายล้างโดยเครื่องมือประมงผิดกฎหมายระเบิดปลายาเบื่ออวนลากอวนรุน ไฟปั่น ทุกอย่างประเดประดังเข้ามาเพื่อจะเอาทรัพยากรไปขาย นี่เป็นเป็นจุดเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนหันมา ต้องดูแลพยูน ต้องอนุรักษ์พยูน
แม้กระแสอนุรักษ์พยูนจะมีมาอย่างต่อเนื่อง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจำนวนประชากรพยูนจะเพิ่มขึ้น แต่กลับกันพยูนลดน้อยถอยลงไปในทุกๆปี
ถ้าพูดถึงเรื่องของการจัดการพยูนและหญ้าทะเลนะคะตามตามกรอบของการจัดการทรัพยากรเนี่ยก็จะมีอยู่หลายหลายประเด็นนะคะประเด็นแรกอย่างเช่นเรื่องของการกำหนดพื้นที่คุ้มครองนะคะก็อาจจะมีพื้นที่คุ้มครองของหญ้าทะเลที่ภาครัฐได้กำหนดไว้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูฟื้นฟูนี่อาจจะเป็นการปลูกเสริมหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารพยูนนะคะเกี่ยวโยงกับพยูนตรงที่ว่าหญ้าทะเลเป็นอาหารพยูนเพราะงั้นการจะดูแลรักษาพยูนก็ต้องดูแลรักษาหญ้าทะเลด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์นะคะซึ่งการอนุรักษ์นี้ก็จะมีขอบเขตในเรื่องของ การ ดูแลรักษาแล้วก็การใช้ประโยชน์นะคะการใช้ประโยชน์ซึ่ง ในเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยนะคะก็ที่ภาครัฐได้มีการประกาศเครื่องมือนะคะว่าเครื่องมือชนิดใดบ้างที่เป็นอันตรายต่อพยูนแล้วก็ห้ามใช้อย่างเช่นพวกประกาศจังหวัดนะคะประกาศจังหวัดก็อย่างเช่นไม้กระทุ้งน้ำหรือว่าเบ็ดลาวัยพวกนี้ค่ะ แต่ว่าก็คิดว่าในลำพังของการจัดการเนี่ยภาครัฐภาคเดียวคงจะไม่พอนะคะก็ต้องมีตัวชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะคะในในการจัดการเพราะว่าตัวชุมชนเองเป็นผู้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทุกสิ่งอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็มองว่าชุมชนเองเนี่ยก็จะมีความรู้นะคะเกี่ยวข้องกับพยูนเนี่ยเป็นความรู้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะซึ่งเราก็มีแนวคิดว่าความรู้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านของของของชาวบ้านเนี่ย สามารถที่จะไปสนับสนุน ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เราใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในการจัดการอยู่นะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐทิตา โรจนประศาสน์ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ได้จัดทำงานวิจัยกระบวนการสร้างองค์ความรู้ เพื่อการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเล โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงชายฝั่งจังหวัดตรัง ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย งบประมาณแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างจิตสำนึกของคนในชุมชนชายฝั่ง โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในชุมชนชายฝั่ง ที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ และจะเป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์พยูนต่อไป ซึ่งมีพื้นที่ในการทำวิจัย เลือกชุมชนที่ตั้งอยู่ในแหล่งอาศัยของพยูนทั้งหมด ห้า ชุมชนด้วยกัน คือเกาะลิบง เกาะมุก บ้านพระม่วง บ้านหาดยาว บ้านมดตะนอย เป็นพื้นที่ที่หญ้าทะเลงอกงาม เป็นแหล่งอาหารชั้นดี และเป็นบ้านของพยูนอย่างแท้จริง
การจัดการทรัพยากรเนี่ยจำเป็นต้องใช้องค์ความรู้เหมือนที่ว่ามันน่าจะเอาองค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยผสมผสานกับความรู้ทางวิชาการเข้าไปจัดการนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวผู้ใหญ่เองก็มีภูมิปัญญาชุด ชุดความรู้ภูมิปัญญาอยู่นะคะ แต่เราก็ให้ความสำคัญว่าเด็กรุ่นใหม่ที่จะเป็นเด็ก เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการในอนาคตเนี่ยซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญมาก ที่เป็นเด็กในชุมชนชายฝั่งเองนะคะก็คิดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดความรู้หรือมีการรับรู้มีการถ่ายทอดความรู้โดยโดยผ่านหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องพยูนและหญ้าทะเลให้กับเด็กๆเมื่อเด็กๆมีความรู้แล้วก็จะเกิดความตระหนักเราต้องการสร้างจิตสำนึกหรือความตระหนักในการอนุรักษ์พยูนหรือว่ารักและก็สงสารพยูนนะคะก็คือได้ได้ได้ช่วยดูแลพยูนด้วย
การลงเก็บข้อมูลของชาวบ้านในชุมชน จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักวิจัยรู้จักธรรมชาติของชาวบ้านที่อยู่ร่วมกันกับพยูนเพิ่มมากขึ้น และทำให้ได้องค์ความรู้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่สอดคล้องกับข้อมูลทางวิชาการ จนก่อให้เกิดการถ่ายเทความรู้ระหว่างนักวิชาการและชาวบ้านเรื่องพยูน
การค้นหาองค์ความรู้เนี่ยค่ะเราจะมีการสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะสัมภาษณ์เชิงลึกก็คือสัมภาษณ์ในประเด็นที่ ที่เกี่ยวข้องกับพยูนและหญ้าทะเลนะคะแล้วก็ถามคำถามที่จนกว่าจะหมด หมดคำถามหมายถึงว่าหมดข้อสงสัยที่ชาวบ้านจะให้เราได้นะคะ คือในการสัมภาษณ์เชิงลึกนี้นะคะเราสัมภาษณ์แกนนำแกนนำกลุ่มอนุรักษ์เราสัมภาษณ์เป็นทีมนะคะอย่างหมู่บ้านนี้มีแกนนำกลุ่มอนุรักษ์กี่คนก็ประชุมกันแล้วก็เราก็ใช้ใช้สัมภาษณ์กลุ่มนะคะ จนกระทั่งได้องค์ความรู้ขึ้นมาก็คือไปนำนำนำไปสังเคราะห์หรือว่าวิเคราะห์ออกมาจนได้องค์ความรู้ องค์ความรู้ของชาวบ้านเนี่ยที่เราจัดเป็นประเด็นก็อย่างเช่นประเด็นลักษณะทางสันฐานวิทยาของพยูนพยูนมีลักษณะอย่างไรมีครีบไหม จมูกปากหรือหางมีลักษณะเป็นอย่างไรเนี่ยค่ะเป็นลักษณะทางสันฐานวิทยา แล้วก็ยังมีความรู้ที่เป็นชุดของพฤติกรรมพยูนนะคะพฤติกรรมของพยูนอย่างเช่นเรื่องของการว่ายน้ำการหายใจการกินอาหารแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงดูลูกอ่อนแล้วก็เรื่องของพฤติกรรมการสื่อสาร พฤติกรรมทางทางสังคมและการสื่อสารแล้วก็มีเรื่องชีววิทยาในเรื่องของการสืบพันธุ์ประเด็นพวกนี้ค่ะเราเราเราจัดเป็นหมวดหมู่ความรู้ของชาวบ้านนะคะ เมื่อเราได้ความรู้ของชาวบ้านออกมาชุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาทวนสอบนะคะทวนสอบกับความรู้ทางวิชาการว่าที่ชาวบ้านรู้เนี่ยมันมันมีข้อแตกต่างกับที่เป็นทางวิชาการจริงๆหรือเปล่าอะไรค่ะทีนี้ก็ ความรู้ที่ได้จากการทวนสอบก็คือเราไปทบทวนเอกสารมาใช่ไหมก็มาเทียบกัน ถ้าประเด็นไหนสอดคล้องเราก็จะให้หนึ่งคะแนนแต่ว่าถ้าประเด็นไหนไม่สอดคล้องเราก็จะให้ศูนย์คะแนนเสร็จแล้วเราก็ไปทดสอบทางสถิตินะคะทางสถิติก็หมายความว่าไปทดสอบสัดส่วนว่าสัดส่วนของความรู้แบบภูมิปัญญาเนี่ยเท่ากับความรู้ทางวิชาการไหมนะคะก็สรุปได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วความรู้ชาวบ้านนะคะจะมีสัดส่วนเท่ากับความรู้ทางวิชาการนะคะยกเว้นอยู่ประเด็นเดียวหรือว่าหมวดเดียวที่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 ไม่เท่าก็คือในเรื่องของการสืบพันธุ์พยูนซึ่งมันต้องใช้ความรู้แบบวิทยาศาสตร์ขั้นสูงซึ่งตรงนี้ชาวบ้านจะไม่ค่อยรู้เพราะจะไม่ค่อยเห็นพยูนสืบพันธุ์ใช่ไหมคะแต่ความรู้ด้านอื่นๆที่กล่าวมาแล้วอย่างเช่นเรื่องลักษณะทางสันฐานวิทยา เรื่องพฤติกรรมการว่ายน้ำการหายใจการเลี้ยงดูลูก หรือว่า พฤติกรรมทางสังคมหรือการสื่อสารเนี่ยชาวบ้านมีความรู้เมื่อเทียบแล้วก็มีสัดส่วนเท่ากับความรู้ทางวิชาการค่ะตรงนั้นงั้นเราก็จะได้ชุดความรู้ที่มีการผสมผสานระหว่างความรู้ชาวบ้านกับความรู้ทางวิชาการออกมานะคะที่จะไปพัฒนาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องพยูนและหญ้าทะเลต่อไปค่ะ
การต่อยอดเพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องพยูนและหญ้าทะเลใช้การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมซึ่งมีห้าขั้นตอนด้วยกันเริ่มจากการร่างหลักสูตรท้องถิ่นการตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญทดลองใช้หลักสูตรท้องถิ่นและการนิเทศติดตามประเมินคุณภาพของหลักสูตรท้องถิ่นและปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรท้องถิ่น สุดท้ายได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องการนำหลักสูตรไปใช้ในโรงเรียนชายฝั่ง เพื่อให้การเรียนการสอนด้วยหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องพยูนและหญ้าทะเลเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ที่โรงเรียนบ้านบาตูปูเตะ ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กำลังสนุกกับกิจกรรมโครงสร้างภายนอกของพยูน ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ชื่อ พยูนน้อย ผู้คอยการปกป้อง นี่เป็นหลักสูตรท้องถิ่นที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐทิตา โรจนประศาสน์ หัวหน้าโครงการวิจัย เรื่องกระบวนการสร้างองค์ความรู้เพื่อการอนุรักษ์พยูนโดยการมีส่วนร่วมของพยูน ประมงชายฝั่งจังหวัดตรัง นำมาปรับเป็นการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ
ลองสลับที่กันดูสิชิดตรงกลางชิดตรงกลางสลับที่อ่าอ่าอ่าใกล้แล้ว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  อ่า ยกมือ อ่าเราก็เสร็จเหมือนเพื่อนเราก็เสร็จเหมือนเพื่อน
ก็ที่เห็นการสอนอยู่ด้านหลังนี้นะคะเป็นการสอนนักเรียนในชั้นป หนึ่ง ค่ะ ในหัวข้อเรื่องลักษณะของพยูนหรือว่าอวัยวะของพยูนนะคะซึ่งในโรงเรียนบาตูปูเต๊ะเนี่ยค่ะ เเราได้บูรณาการเนื้อหาเรื่องพยูนและหญ้าทะเลเข้าไปในสามชั้นเรียนนะคะในชั้นป หนึ่ง นะคะชื่อหน่วยว่า พยูนน้อยผู้คอยการปกป้องนะคะแล้วก็ชั้นม หนึ่ง นะคะชื่อหน่วยว่าตลาดใต้ทะเลหรือหญ้าทะเลนะคะส่วนในเด็กม สาม นะคะเราได้บูรณาการในหัวข้อเรื่องเด็กอาสาปกป้องพยูนและหญ้าทะเล
หลักสูตรท้องถิ่นเรื่องพยูนและหญ้าทะเลได้ถูกสอดแทรกเข้าไปในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งแบ่งการเรียนรู้ตามชั้นปีคือนักเรียนชั้นป หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของพยูนน้อยผู้คอยการปกป้องชั้นป สอง มีหน่วยการเรียนรู้พยูนน้อยแสนดีมีค่าอนันต์ชั้นป สาม หน่วยการเรียนรู้ชีวิตพยูนและหญ้าทะเลชั้นป สี่ หน่วยการเรียนรู้หญ้าทะเล ชั้นป ห้า หน่วยการเรียนรู้โลกของหญ้าทะเลชั้นป หก หน่วยการเรียนรู้ชีวิตสัมพันธ์รักพยูนรักหญ้าทะเล นักเรียนชั้นม หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ตลาดใต้ทะเลและหญ้าทะเลชั้นม สอง หน่วยการเรียนรู้ชีวิตพยูน และนักเรียนชั้นม สาม หน่วยการเรียนรู้เด็กอาสาปกป้องพยูนและหญ้าทะเล ซึ่งหน่วยการเรียนรู้เหล่านี้ได้ทำการบูรณาการเข้าในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทดลองใช้ในการเรียนการสอนตั้งแต่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยนำร่องในโรงเรียนชายฝั่งหกโรงเรียนคือโรงเรียนบ้านบาตูปูเตะโรงเรียนบ้านเกาะมุกโรงเรียนบ้านเกาะลิบงโรงเรียนบ้านพระม่วงโรงเรียนบ้านหาดยาวและโรงเรียนบ้านมดตะนอย
ในส่วนก่อนที่จะได้มาในเรื่องหลักสูตรเนี่ย ทาง มหาลัยก็ได้ร่วมประชุมกับชุมชนได้สำรวจชุมชนนะความรู้กับชุมชน แล้วโดยเฉพาะคุณครูของเรานี่มีส่วนร่วมในการที่จะทำหลักสูตรนี้โดยเต็มตัว นะครับและโดยเฉพาะทางมหาลัยมาลงมาพื้นที่โดยเฉพาะในโรงเรียนนี่หลายครั้ง นะครับโดยเฉพาะนักเรียนเองเนี่ย ต้องลงร่วมร่วมมือกับทางมหาลัยเพื่อจะให้ได้หลักสูตรตัวนี้มาคิดว่าเมื่อเรานำไปใช้ก็เป็นการตอบรับของชุมชนอย่างดีเยี่ยมเพราะว่า ในส่วนหนึ่งเขาจะเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พยูนหรือหญ้าทะเลเพราะมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนและของชาวบ้านโดยตรงนะครับ ครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก็คือการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองค่ะ ก็คือว่าทะเลนะคะเวลานั่งเรือเนี่ยค่ะพฤติกรรมเมื่อก่อนเวลาที่ฉันนั่งเรือไปด้วยกับเด็กๆนะคะเด็กๆจะชอบนะคะคือกินลูกชิ้นอะไรเสร็จนะคะก็ปาเลยค่ะปาถุงพลาสติกหรือว่านี่ลงไปในทะเลเลยนะคะหรือว่าแม้แต่พฤติกรรมการทิ้งขยะอะไรก็ตามนะคะตอนนี้ก็ลดลงก็ว่า นึกได้ว่าข้างใต้ท้องทะเลเนี่ยค่ะมีมีอะไรอยู่นะคะรู้ว่ามีบางสิ่งที่ มีชีวิตอยู่ข้างใต้ท้องทะเลอย่างนี้นะคะคือว่าถ้าโยนลงไปแล้วทิ้งลงไปแล้วอันตรายค่ะก็มีจิตสำนึกตรงนี้เพิ่มขึ้น
ชายหาด สายลม และน้ำทะเลที่กำลังลด กำลังเป็นห้องเรียนอันกว้างใหญ่สำหรับเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หก ของโรงเรียนบ้านบาตูปูเต๊ะ คุณครูให้เด็กๆจัดแถวและทำการแบ่งกลุ่ม พร้อมฟังคำอธิบายสำหรับวิธีการปลูกหญ้าทะเล ต้นหญ้าทะเลที่เติบโตจากการเพาะเมล็ดในระยะเวลาสองเดือนจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง นับพันต้น พร้อมแล้วที่จะเติบโตในดินเลนของทะเล น้ำทะเลยังไม่ลดเต็มที่ การปลูกหญ้าทะเลยังเริ่มขึ้นไม่ได้ เด็กๆจึงต้องทำกิจกรรมอย่างอื่นเพื่อรอน้ำลด หญ้าทะเลมักเติบโตได้ดีในดินโคลนปนทราย แต่การที่จะปลูกหญ้าทะเลได้นั้น ต้องรอให้น้ำลดไปจนถึงพื้นที่ที่เหมาะสมเสียก่อน ในการปลูกหากน้ำยังท่วมในบริเวณที่จะปลูกนั้น อาจทำให้การปลูกไม่สามารถทำการปลูกได้อย่างพิถีพิถัน หากปลูกลงไป อาจทำให้กระแสน้ำพัดพาต้นอ่อนที่ปลูกหลุดลอยไปตามกระแสน้ำได้ ฉะนั้นต้องรอจนน้ำลดในระดับพอเหมาะพอดี อัตราการรอดของหญ้าทะเลจะสูงขึ้น และสามารถเติบโตเป็นแหล่งอาศัยของพยูนและสัตว์น้ำชนิดอื่นๆต่อไปได้ เมื่อน้ำทะเลลดลงได้เหมาะสม คุณครูจึงเริ่มปล่อยเด็กๆลงไป แต่ละกลุ่มต่างกำหนดพื้นที่ปลูกหญ้าทะเลของตัวเอง เด็กๆจะเริ่มจากการทำแปลงของหญ้าทะเล โดยใช้หมุดร้อยเชือกฟาง ปักเป็นกรอบสี่เหลี่ยมขนาด สามคูณสาม เมตร แบ่งเป็นช่องเก้าช่อง แล้วก็ลงมือปลูก ซึ่งอาจจะใช้นิ้วหรือท่อปลายแหลมเจาะรู ลงไปในดินเลนหย่อนต้นกล้าหญ้าทะเลลงไป แล้วใช้นิ้วกดดินให้แน่น ปลูกเพียง เจ็ดสิบสอง ต้นต่อแปลง และปลูกแปลงเว้นแปลง เพื่อไม่ให้หญ้าทะเลแน่นจนเกินไป แค่นี้หญ้าทะเลก็จะสามารถเติบโตให้ท้องทะเล รอเป็นแหล่งอาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์น้ำและพยูน เพื่อเสริมสร้างระบบนิเวศของทะเลให้สมบูรณ์ต่อไป หลักสูตรการเรียนรู้ที่ได้ลงพื้นที่จริงในชุมชน ทำให้เด็กๆได้ปลูกฝังจิตสำนึกรักพยูนเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนี่กลับกลายเป็นผลดีที่ส่งผลไปยังครอบครัว ชุมชน และท้องทะเล เพื่อให้พวกเขาได้สืบทอดเจตนารมณ์ในการรักษาพยูนและหญ้าทะเลต่อไป
ผมว่าดีมากเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการศึกษาหลักสูตรพยูน ที่สำคัญก็คือมันรู้เฉพาะเฉพาะเฉพาะผู้นำไม่ได้ เฉพาะ ผู้ใหญ่ไม่ได้เด็กต้องรู้ด้วย ที่ผ่านมาเหมือนที่บอกถ้าไม่มีงานวิจัยนี้เราจะไม่รู้รายละเอียดว่าพยูนมันเป็นยังไงโดยความรู้สึกคือพยูนก็คือพยูนนี่ หญ้าทะเลคือหญ้าทะเลเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ชนิดมันเป็นยังไงบ้าง ชนิดไหนที่พยูนกินได้พยูนกินไม่ได้ชนิดไหนที่มันเอื้อกับความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล นี่พอมีงานอนุรักษ์มีงานวิจัยเข้ามานี่ทำให้ผู้นำ เริ่มเข้าใจ ทิศทางการอนุรักษ์เป็นยังไง แนวทางการพัฒนาในการท่องเที่ยวเป็นยังไง ถิ่นที่อยู่การจัดโซนนิ่งมันจะเป็นยังไงมันจะมีมีงานวิจัยที่จะไปไปช่วยงานพัฒนาต่ออีกทีนึง มันจะมีหลักสูตรพยูนที่ทำให้เด็ก เข้าใจเรื่องพยูนซึ่งรุ่นต่อไปนั้นหลังจากที่พวกเรา ตายไปหมดแล้ว มันก็ต้องมีคนที่มารับ รับรับมือต่อในในในการคุ้มครองทะเล โดยใช้พยูนเนี่ยเป็นเครื่องมือ
แว่วเสียงลำมนาและไวโอลินมาตามสายลม บทรองแงงจากผู้สูงวัย ยังคงถ่ายทอดท่วงทำนองแห่งการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเลไว้อย่างมั่นคง หลักสูตรท้องถิ่นจากงานวิจัยกระบวนการสร้างองค์ความรู้เพื่อการอนุรักษ์พยูนโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนประมงชายฝั่งจังหวัดตรังของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐทิตา โรจนประศาสน์ ทำให้คนสองรุ่นมาเจอกันเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของพยูนและหญ้าทะเลที่ต้องมีอยู่คู่เกาะลิบงสืบลูกสืบหลานต่อไป นอกจากหกโรงเรียนชายฝั่งที่นำร่องหลักสูตรท้องถิ่นเรื่องพยูนและหญ้าทะเลแล้วนั้นได้มีการแจกจ่ายหลักสูตรท้องถิ่นนี้ให้โรงเรียนชายฝั่งในจังหวัดตรังผ่านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่งให้โรงเรียนในพื้นที่ภัยพิบัติ ห้าสิบ โรงเรียนและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสอง แจกโรงเรียนพื้นที่ชายฝั่งอำเภอกันตังและอำเภอสิเกาทั้งหมด หกสิบสอง โรงเรียนทั้งนี้เพื่อให้หลักสูตรการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเลได้กระจายไปทั่วจังหวัดตรัง เพราะหน้าที่ในการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเลนั้นเป็นหน้าที่ของชาวตรังทุกคน
เราขึ้นแล้วไปนั่งนอนนั่งเบนอ เวลาจมปลาไปอยู่และลงเต้าเออเราตกปากเกา จมปลาไปอยู่ตกปลาเกาเราขึ้นแล้วไปนั่งนอนนั่งเบนอกินข้าวไปไปแล้วดูไปปลางและจมไปปลาง